สเปคเป็นแบบไหนคะสเปค
ผมสั้นๆนะครับ มีหนวดนิดหน่อยขาวๆตัวเล็ก
กูอ้วนแล้วดิแม่งเอ้ยไม่ได้แล้ว เป็นแฟนเราได้ปะ เงียบไอ อักษร
ๆออ่างยอยักษ์
คนชื่อยอ สวัสดีค่ะปลดทอล์กปลอดเชื้อนะคะ EP นี้นะคะก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะคะและวันนี้นะคะสิ่งที่รอคอยก็มาถึงนะคะขอต้อนรับสปอนเซอร์ค่ะนั่นคือ เหมือนเดิมไม่มีเศร้าเลยไอ้เอ้ยแขกรับเชิญ EP นี้เขาบอกว่าเป็นพระเอกลิเก หล่อมากนั่งหลังตรงเป็นใครครับประมาณว่าได้ไหมประมาณว่า หรอจริงหรอสอนรามน้ำเพชรเปิดหน้าเลยค่ะ <laughs> ใส่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
บอกกันเลยสิครับ
แน่เราก็รู้ไอ้ขี้เล่นด้วยอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณวัยรุ่นอ่ะ
คนใช่ไหมคะเนี่ยกระดิกตีนด้วยเป็นนักร้อง
มันคันอะครับพี่
คันตีนไอ้อยากเตะกูนั่นไง
ไม่ยุงกัดยุงกัดยุงกัด
อ๋อยุงกัดเอาแล้วกับโดนเตะปากแล้วกูเราขอโทษ
ยุงกัด
เป็นนักร้องนักแสดงหรือยูทูบเบอร์คะ
เป็นหมดเลยครับอยากเป็นอะไรก็เป็นได้หมดเลยครับ
เป็นแฟนเราได้ปะ เงียบไอ้ มีผลงานเพลงไหมคะ
มีครับ
เดี่ยวหรือว่ากลุ่มคะ
เดี่ยวครับ
อายุประมาณ20ต้น
อาจจะ10 กว่าๆก็ได้นะ
ขึ้นยังลูก10 กว่าๆเนี้ย ยังเด็กอยู่เลยมาทำอะไรเนี่ย
ผมต้องเริ่มไม่เกินบ่าย 2นะครับเพราะว่าต้องเรียนออนไลน์ต่อ
อ๋อเรียนออนไลน์ต่อมีแฟนหรือยังคะ
ใช่ครับ อืม
เอ้ยขอโทษ เป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดคะ
เป็นคนทุกที่ครับถ้ามีเงินหน่อยก็จะอยู่แถวแบบโซนทะเลใต้แต่ช่วงนี้ไม่มีเงินก็อยู่กรุงเทพครับ
อยากมีเงินมาอยู่กับพี่สิลูกเล่น TikTok ปะ
ไม่เล่นครับ
OnlyFans อะ
มีบ้างครับเวลาเหงา
ขอเปิดแฟ้ม เปิดแฟ้มรูปแรกคือลูกเต๋าทอยไม่มาหรอกอ่ะอันที่สองแผนที่แกมมี่มาอีกแล้วเหรอแกมมี่ช่วงนี้เขาไม่มีงานเหรอวะ อันที่สามคือหมูสามชั้นอะไรอ่ะ ชอบกินเหรอ
กินได้หมดครับ
ไม่ต้องมีก็ได้ EP ต่อไปอ่ะไม่ต้องมีเลยสักอันหนึ่งเดี๋ยวกูถามเองให้กูเรื่อยๆ โถเอ้ยเราเคยเจอกันไหมคะ
จะเรียกว่าเจอก็ได้ครับจะเรียกว่าไม่เจอก็ได้
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ177ครับ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
70ครับ
เคยเล่นภาพยนตร์ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ซีรีส์วาย
อาจจะมีบ้าง
ไข่วะยื่นมือมาข้างๆได้ไหมคะ สั้น หมายถึงนิ้วสั้นนิ้วสั้นเกิดที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
กรุงเทพครับแต่ผมไปราชบุรีบ่อยนะ
ไฟสูง <laughs> เป็นนักร้องด้วยเหรอชื่อเล่นกี่พยางค์คะ
หนึ่งครับ
อักษร
ออ่าง
สเปคเป็นแบบไหนคะสเปค
ผมสั้นๆนะครับมีหนวดนิดหน่อยขาวๆตัวเล็ก
กูอ้วนแล้วดิแม่งเอ้ยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวออ่างเหรอใครอะโอมโอ๊ตมาอีกแล้วพี่โอ๊ตผอมขนาดนี้เหรอพี่โอ๊ตถึงไม่ถึง177บุลลี่
แต่ผมเพิ่มให้อีกตัว
<laughs> ขาดได้
ยอยักษ์
คนชื่อออย ออยเหรอมีเหรอแกมมี่เป็นคนชื่อออยด้วยเหรอออยแกมมี่ใครวะ ลิปออย RS ค่ะ
เล็บออย
ตอบว่าพี่อุ๋ยบูดาเปสต์ค่ะ อ่ะไม่แน่สูง177ด้วย อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ
ไฟเยอะไฟเยอะ
อ่ะโอเคพี่อุ๋ย ให้พูดเบาๆว่า
พีเอ็มครับ
เฮ้ยคุณมาก ว้า ไม่มาหรอก กูบอกทอยมาไหมไม่มาหรอก
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทอยค่ะ
สวัสดีครับ
ทอยเมื่อกี้เป็นสคริปต์หมดเลยจริงๆพี่เรียบร้อยมากเข้าวัดทำบุญครั้งสุดท้ายวันไหน
นี่คือคำถามอ่ะ
คำถามก็แต่ละนี่ไงทอย แกมมี่ กูถามว่าหมูสามชั้นใช่หมูสามชั้น ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้ว่างครับช่วงนี้ว่างมาก
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยหรือเป็นคนแบบไม่เรียบร้อย
ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นแต่ว่าถ้าแบบกับคนแปลกหน้ามากผมจะพูดน้อย
คนก็จะรู้ว่ารู้ก็เรียบร้อยแต่เขาบอกว่าวงในจริงๆเขาบอกว่าทอยเป็นคนกวนตีนคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ ก็กวนตีนครับ
ไหนลองให้ท่านผู้ชมไม่ใช่เราเล่น <laughs> สเปคเป็นยังไงสเปคจริงๆแล้วสเปค
ก็พูดคุยกันรู้เรื่องครับเหมือนแบบว่าทัศนคติคล้ายๆกัน การทำงานเรื่องที่เราโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถ่ายรูปท่านี้ไหมสเปค
ก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
คิดว่าเสน่ห์ของเราคืออะไรในร่างกาย
ส่วนใหญ่เวลาคนบอกแบบจะชอบเวลายิ้มครับชอบเวลาผมยิ้มใช่
เพราะเป็นฟันกระต่าย อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ
อะไรในร่างกายของเราที่ไม่ชอบที่สุด
พุงครับ
เฮ้ยมีพุงน่ารัก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่พุงพี่หมายถึงพี่พุงอย่างนี
อ๋อ้
เป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างงี้ไหมมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อมูมีบ้างคือที่บ้านก็แบบมีหิ้งมีการไหว้มีอะไรแบบคือมีความเชื่อทางเรื่องนั้นแต่ว่าผมไม่ค่อยได้แบบไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เชื่อเรื่องเลขมงคลไหมเลขเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
คือแต่ก่อนอ่ะไม่เชื่อเลยแต่ว่าพอมีอยู่ปีหนึ่งเหมือนแบบเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีคนมาบอกว่าเออลองเปลี่ยนเบอร์ไหมก่อนหน้านี้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์เปลี่ยนทะเบียนรถเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบเบอร์โทรไงจนสุดท้ายมาเปลี่ยนเบอร์โทรก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นชัดขึ้น
อืม อืม เลขมงคลที่เราชอบเนี่ย49 52 56เราชอบเลขอะไร
อ๋อไม่ใช่เลขมงคลแล้วผมว่า <laughs> ไอเราก็นั่งเออกู เบอร์กูมีเลขอะไรบ้างวะ
ก็ถือว่าเป็นเลขที่ชอบ 3 เลข
<laughs> อ่าใช่ครับ
มีอยู่ในนี้แน่ๆที่ชอบ
มี
ทอยถ้า49กูปิดรายการเลยนะเอาจริง
<laughs>
ไม่ได้หมายถึงว่าเลขมันผลรวมมาไม่ดีไงเสีย
อ๋อ
โอ้ยกูเสียงตีน ทอยมีวิธีรับกับคอมเมนต์แย่ๆยังไงบ้างเวลามีคนแบบเมนไม่ดี
ผมใช้วิธีการเหมือนเราเรียนหนังสือครับอ่าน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 แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทิ้งไป
แต่อ่านทุกคอมเมนต์ที่มีคนบอกเรามาอะไรอย่างนี้
อ่านซะส่วนใหญ่นะจะเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่เราก็อ่านแต่ถ้าหยาบส่วนใหญ่เราจะเอาออกคือลบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเกินแล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบทำอะไรไม่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่านแล้วก็เลือกที่จะทำความเข้าใจเขาว่าเขารับข่าวมาแบบไหนเขาอ่านมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วเขาก็แบบทำไมเขาถึงมาพิมพ์กับเราแบบนี้อะไรเงี้ยบางคนคือไม่รู้เลยสังเกตไหมว่าทุกกระทู้เวลามีข่าวจะมีบุคคลคนหนึ่งที่เนี่ยฉันได้เห็นพี่เอ็มนะที่เซเว่นสาขานี้เดี๋ยวนะ
อืม อ่ะ
มึงเป็นใครก่อนนะ
เออมึงเห็นจริงหรือเปล่า
นึกออกไหมอย่าง ทำไมแกมมี่ไม่จ้างมาทำงานวะเหมือนแบบไปเขียนบทละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนแต่ว่าเราก็ทำความเข้าใจไงเราอ่านแล้วอ๋อเขาคงจะจินตนาการมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ถือว่าทอยนี่มีแฟนคลับเยอะแฟนคลับที่แปลกที่สุดที่เคยเจอ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอคนแปลกด้วยความที่บุคลิกเขาก็คงคิดว่าเราคงแบบถ้าแปลกคนจะเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรคนจะไม่ได้เลือกจะเข้าหาส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่รู้สึกว่าเออเขาดูแบบดูชอบเรามากคือเขาก็ตามคืออันนี้เป็นทั้งความเขาเรียกว่าอะไรอะความคาดไม่ถึงแล้วก็เป็นความดีใจด้วยที่แบบเออ
อ่า
มีแฟนคลับบางคนคือแบบนั่งรถจากต่างจังหวัดเพื่อมาเจอแค่แบบจับมือแล้วน้องก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะแล้วก็กลับเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเหรอ
ใช่ครับ
ย้อนเวลากลับไปในช่วงแบบเด็กๆเลยดีกว่าเคยไหมเคยแบบไปจีบใครก่อนไหม
จีบผมเป็นเด็กอ้วนไงเราก็ต้องเริ่มจากเราจีบเขาก่อน
จริงเหรออ้วนขนาดไหน
ใช่ ก็น้ำหนักประมาณ80ครับแต่เตี้ยกว่านี้แล้วก็แบบผิวเข้มกว่านี้
ก็คือไปจีบเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โดยถ้อยคำหรือว่ามีประโยคหรืออะไรที่แบบว่ามัดใจไหม
เป็นคนขี้อายเราส่วนใหญ่ถ้าไม่เขียนใส่กระดาษเราก็จะฝากเพื่อนไปบอกแอบเอาดอกไม้ไปให้อะไรอย่างเงี้ย
สมหวังไหมตอนอ้วนๆอ่ะ
ไม่ค่อยครับ
ไม่จีบพี่ทำพี่ได้หมดเลยจะอ้วนจะดำจะเละเทะอะไรเงี้ย
โอ้โหเจอกันช้าไป
กูทำท่านี้ได้นะ ก็หลายๆคนจะคิดว่าทอยเป็นคนเรียบร้อยแต่จริงๆก็ถ้าไม่รู้จักก็จะเรียบร้อยแต่ถ้าจะสนิทก็คือจะมีแบบ feel แบบเล่นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือผมจะเป็นคนสังเกตมากกว่าในชีวิตคือรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยเลยไม่ได้มีความว่าเรียบร้อยเลย
อืม
แค่บางทีพอการที่เราเงียบแล้วเราแบบเหมือนสมมติเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนเงี้ย
อืม
แล้วเราแบบมองว่าเราเจอพี่เอ็มครั้งแรกอาจจะเคยเจอผ่าน FaceTime ผ่านอะไรแบบเพื่อนเล่าอะไรมาสมมติ
อืมอืม
เจอครั้งแรกเราก็จะเลือกฟังก่อนพี่เอ็มเป็นคนยังไงโอเคเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ถึงเวลาแล้วเอ้ยเรื่องไหนคลิกกันแล้วก็ออกมาค่อยพูดค่อยคุยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นคนเล่นมุกไหมเล่นมุกเล่นอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ เล่นเล่นครับ
อย่างมะม่วง
แมงโก้
โอเคได้ถือว่าผ่านแต่งค่ะ แค่นี้เลยมาแค่นี้มามีเกม
อ่ะ
เป่ายิงฉุบใส่เสื้อผ้าเราจะเริ่มจากการแก้ผ้ากันก่อน มาเริ่ม <laughs> อ่ะให้ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่ก็คือวันวาสนาครับช่องวันนะครับผมแล้วก็มีเพลงครับก็คือเพลงชื่อว่าไม่เป็นไรครับของโปรเจกต์บอดันคายใช่มันเป็นเพลงแบบเหมือนมีผู้ชาย9คนแล้วก็ความเศร้าแบบความ
ไม่เป็นไร
sensitive ของผู้ชาย9เฉดผมก็อยู่หนึ่งในนั้นด้วยครับ
เราจะเป็นเฉดไหนเล่าให้ฟังได้ไหม
คือตอนแรกเท่าที่ฟังตอนบีฟว่าจะมีเพลงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเราจะอยู่เฉดต้นๆเพราะมันจะเป็นแค่แบบเหมือนเป็นความรักที่แบบไปเลยฉันอยู่ได้ฉันฮิวตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่พอผมมาฟังเนื้อหาแล้วผมก็รู้สึกว่าเพลงเศร้าอ่ะมันแล้วแต่จังหวะชีวิตคนถูกไหมถ้าคนบางคนเศร้านะเรื่องแบบนั้นเขาก็จะมองอะไรอย่างผมเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงผมฟังก็เศร้านะ
อ่า
บางทีก็เราแบบพอฟังแล้วเราจะมันก็เศร้ามากเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีเก้าอารมณ์ให้เลือกก็ต้องไปลองฟังกันดูเลยครับ
อืม อืม ปกติแขกรับเชิญพี่จะให้กำลังใจผู้ป่วยโควิดแต่วันนี้ทอยก็เป็นขวัญใจของเด็กแบบ short hair เหมือนกันไป feel ผมสั้นแบบไอ้เต้า TikTok ทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยวันนี้จะให้ทอยให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเรียนออนไลน์เป็นสไตล์ไอ้เต้า
แล้วทำยังไงอะ ทำยังไงไอ้เต้า
มันต้องแบวมันต้องเป็นไอ้เต้าไงน้องๆครับอย่างเงี้ย เอาละอีพวกนั้นกลับปากกาแล้วมึง5 4 3 2 action ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
ก็เย่
ไม่มันแบบไอ้เต้าไม่เป็นอ่ะ
สำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สปอนเซอร์ไม่ต้องเอาแล้วจบรายการแล้วบ๊ายบายค่ะ